สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพาชมเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับที่ชื่อว่า GameTora นะครับ นี่หน้าตาเว็บไซต์เป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งแนะนำอันนี้มากคือ tool แต่ว่าเราจะมาดูส่วนประกอบแบบหลักๆก่อนนะครับ ซึ่งเว็บ GameTora นี่เป็นเว็บเกี่ยวกับ Umamusume นั่นเองนะครับ ก็จะอัปเดตข่าวสารมากมายนี่มีกาชา หมดวันที่ ยี่สิบสองครับวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ มีมีแบบ character มี support skill list item มีมี tool tool ที่ผมจะแนะนำจะจัดเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็สนับสนุนเขาได้ที่ Patreon นะครับ เยอะๆโอเค มาดูอย่างแรก chapter ก็สามารถดูครับ เขาจะแปลทุกอันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาดูที่ ซูเอลสกายนะครับซุยสกายนั่นแหละ ก็จะบอก skill บอกนี่ถนัดสนามหญ้านะครับ Voice Character โดยอาการินะครับโอ้สุดยอดเกิดอะไรความสูง ก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ดู Support Card มาดูเซนซิสกะที่แจกฟรีด้วยกัน นี่มาดูเลเวลแล้วก็ดูว่าปลดล็อกอะไรนะครับเลสโบนัสอะไรไป ก็ skill ที่ได้จากการ์ดนี้นะครับ skill นี่ skill ใครที่อยากค้นหาแล้วก็ดูได้ซึ่งผมว่ามันมีกลุ่ม Facebook ไทยที่ทำแล้วนะครับ ก็เชิญไปดูได้นะครับ อันนี้ก็แต่จะมาดูนะครับ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็มาพิมพ์มาแปลนะครับ title ก็เป็นฉายา mission กาชา อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ เป็นส่วนที่ item ซื้อของอะซื้อของอ่ะนี่มีออเดอร์โอ้วอลเชเตอร์ก็มีซีดีเพลง แล้วก็มีอุมาปุอุมายองอะไรก็ว่าไปนะครับ ซื้อได้ที่อเมซอนอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ก็หลักๆนะครับ ต่อไปมาดูที่ อะไรที่อยากอ่านไม่ออกอ่านอะไรไม่รู้ ก็จะเป็นไกด์หลักๆแบบ what is Umamusume this animation ก็ว่าไปนะนั่นคือ พี วี พี เหมือนเป็นไกด์เล็กๆน้อยๆอะไรคือ สืบทอดอะไรคือนี่ไปไปไปมาดูที่ tool ก่อนนะครับ tool อ่ะ Trading Event Helper คือจะเป็นส่วนที่จะช่วยเหลือเราในการตอบใช้อีเวนต์นะครับ จะให้แบบตามที่เราต้องการแบบเป๊ะๆเพื่อให้ได้มาที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเรานะพูดไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็อ่ะยกตัวอย่าง สมมติผมเลือกการ์ดนี้สปอร์ตนี้ การ์ดโคสตี้การ์ดสวิสกายการ์ดอุโรระการ์ดฟาโกแล้วก็แล้วก็เลือก character เราจะเลือกสมมติผมจะเลือก เลือกอูดอฟแล้วกันนะครับ เลือกสามารถเลือกสนามเลือกเลือกอีเวนต์คือเลือกอะไรอะไรสักอย่าง ยู อาร์ เอ Final กับ โลฮารุไฮนะครับแล้วก็เลือก ยู อาร์ เอ ไป นี่เราก็จะได้นี่มานะครับเป็น Event Viewer ซึ่งเราสามารถ setting ได้นะครับ ว่าจะโชว์แบบทุกอย่างเลย หรือว่าจะเป็นอันนี้คืออะไร Expand Event แบบบอกเลยว่าเอาเป็นว่าเอาสำหรับผมที่เข้าใจง่ายคือใครจะมาเลือกก็ดูนะครับผมว่านั่นคือสมมติผมเข้าสู่อีเวนต์นะครับจะมันจะมีชื่ออีเวนต์บอกอยู่ตรงมุมซ้ายใช่ไหมครับสมมติปึ๊บแล้วเราก็ดูตามครับว่าอีเวนต์ไหนครับเราก็จะเลือกดูได้ว่าจะเป็นนี่ถ้าตอบข้างบนก็จะได้ Energy สิบ กับ Skill Point ห้า นะครับ ถ้าตอบข้างล่างก็จะได้ Energy สามสิบ Skill Point สิบ ลด Speed ลดบวก Power นะครับแล้ว Get Over with เราขึ้นแล้ววะไม่รู้ ตามนี้ไปนะครับ มันจะแบบบอก choice ตอบล่างตอบบนอะไรก็ตามที่เราต้องการครับนี่ก็เป็นการ์ด support การ์ด support ครูได้เช่นกันนะครับที่สองได้อะไรที่สามได้อะไรบางอันก็จะมีให้เลือกใช่ไหมแต่ว่าไม่ให้เลือกนี่อันที่หนึ่งก็ได้ energy สิบได้ค่าความรู้ห้านะครับ ได้ skill bonus board ห้าคืออะไรไม่รู้กันก็จะเป็นเฉพาะอีเวนต์ก็จะให้เลือกนะครับที่จะเป็นคุยกัน โอเค ส่วนที่เหลือทูนิกอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ สืบทอดนะครับ นี้ผมไม่ค่อยเข้าใจผมสนใจที่ทูนอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นดูสนาม นี่ก็ลองกดดูไปแล้วนะครับ นี่ก็ใครสนใจก็มาดูเองได้ครับ แล้วก็ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมสนับสนุน Patreon เขาได้นะครับ น่ารักมากโอเคก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ